สวัสดีครับผมเชฟคิวรพัฒน์นะครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับทางช่องเชฟปรุงบอลนะครับมาพบกันในช่วงของเชฟปรุงบอลไทยแน่นอนมาพบกันในช่วงนี้ผมมีเรื่องราวดีๆนำมาบอกกล่าวกับทางสมาชิกในช่องเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมมีอยู่สามประเด็นหลักๆอยากจะมาเล่าให้ฟังประเด็นแรกเป็นประเด็นของวิกเตอร์คาโดโซนะครับใครได้ฟังและคงจะอมยิ้มตามไปกับผมอย่างแน่นอนนะครับหลังจากที่เจ้าตัวนั้นออกมาเปิดเผยในเรื่องของนักเตะที่รับมือยากมากที่สุดนะครับประเด็นที่สองเป็นประเด็นของแข้งอินโดนีเซียหัวร้อนครับตบแฟนบอลตบกันเรื่องอะไรเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังประเด็นสุดท้ายเป็นประเด็นของสื่อเวียดนามพูดถึงโค้ชต่างชาติที่ไปทำงานในวีลีกแล้วส่วนใหญ่อยู่ไม่ครบเทอมนะครับจะเป็นอย่างไรก็จะมาเล่าให้ฟังเช่นกันนะครับมาเข้าประเด็นแรกกันก่อนครับประเด็นของวิกเตอร์คาโดโซขอหยิบยกประเด็นนี้มาพูดคุยกันก่อนเพราะผมเชื่อว่ามันเป็นมุมที่น่ารักของวงการฟุตบอลนะครับเวลาที่นักเตะเขาได้พูดถึงนักเตะที่เขาเองรับมือยากนักเตะที่เขาเองนั้นเห็นแล้วเป็นไอดอลนักเตะที่เขาเห็นแล้ว มีความชอบซึ่งวิกเตอร์คาโดโซเองนะครับถ้าจะพูดถึงนักเตะเซนเตอร์แบ็กร่างใหญ่รายนี้สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซนติเมตรนะครับ หน้าคล้ายๆกับนักร้องนำบิ๊กแอดอยู่เหมือนกันนะครับโหดนะครับกองหน้าที่จะเลี้ยงผ่านแกนี่ค่อนข้างจะลำบากนะครับในยุคปัจจุบันนี้สำหรับวิกเตอร์คาโดโซเป็นกองหลังที่ทำประตูมากที่สุดในไทยลีก และเป็นดาวซัลโวของทีมอยู่ตอนนี้นะครับของทางสโมสร บี จี สโมสรจ่าฝูงนะครับได้ไปเล่นใน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกแล้วนะครับ ซึ่งวิกเตอร์เนี่ยถ้าจะพูดถึงวิกเตอร์จะมีใครนะครับผมเชื่อว่าแฟนบอลหลายๆคนคงจะสงสัยแหละจะมีใครที่แกยังจะบอกว่ารับมือยากได้อีกนะครับด้วยรูปร่างแบบ อย่างยักษ์ๆเหมือนแกเนี่ยนะครับวิกเตอร์บอกว่านักเตะที่รับมือยากมากที่สุดตอนที่ผมดวลกันกับเขานะครับคือชนาธิปสงกสิน ก็เล่นเอาแฟนบอลหลายคนคงอาจจะงงเอ๊ะไปเจอกันตอนไหน วิกเตอร์คาโดโซ มาเล่นอยู่ไทยลีกของเราปี สองพันสิบห้า กับทางอุบล ยู เอ็ม ที นะครับ ครั้งเดียวเชื่อไหมว่า วิกเตอร์คาโดโซติดตราตรึงใจในการพบกันกับชนาธิปสงกสินถ้างั้นเขาคงไม่พูดออกมาแบบนี้หรอกนะครับว่า ชนาธิปสงกสินเป็นนักเตะที่ดวลแล้วนะครับรับมือยากมากที่สุดเขาเจอกันเพียงแค่ครั้งเดียวตรงนี้แหละเป็นเรื่องที่แปลกมากๆสำหรับวิกเตอร์ที่ได้พูดถึงชนาธิปสงกสินนะครับวิกเตอร์เองเนี่ยนะครับตอนนั้นเองพาทีมบุกไปที่สโมสรเมืองทองแล้วก็เก็บชัยชนะมาได้ด้วยถึงสามประตูต่อสองในยุคปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ในยุคนั้นเองก็อุดมไปด้วยนักเตะดรีมทีมนะครับในชุดดรีมทีมของ เอช ซี เมืองทองนะครับยังอยู่กันครบตอนนั้นเองก่อนที่เจจะย้ายไปที่เจลีกในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับในเลขสองนะนะครับวิกเตอร์บอกว่าเขาเป็นนักเตะที่ตัวเล็กมากก็จริง แต่เขาเองมีความแข็งแกร่งมาก ตอนผมอยู่ที่อุบลนะครับ และจะต้องเจอกับเขาตอนที่เขาเองนั้นอยู่ที่เมืองทอง ผมพยายามที่จะเตะเขาให้ล้มให้ได้ แต่เขาก็ไม่ล้มนะครับ และยังเล่นต่อได้ ดังนั้นผมคิดว่าเขาคือนักเตะไทยที่รับมือยากมากที่สุด แน่นอนกับสิ่งที่เขาทำในปัจจุบัน ผมคิดว่าเขาคือนักเตะไทยที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ นี่คือ บทคำสัมภาษณ์ของวิกเตอร์คาร์โดโซที่ได้พูดถึงชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้ผมอมยิ้มนะครับ ผมจินตนาการตามไปว่า <laughs> วิกเตอร์หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซน เจชนาธิปหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนนะครับ เกือบครึ่งๆเอาจริงๆนะครับ ก็ ถือว่าเขายอมรับกัน นะครับ ในเรื่องของการดวลกันแล้วเนี่ยรับมือยาก เจอาจจะใช้ความคล่องตัวในเรื่องของการเอาตัวรอด แต่ที่สำคัญเองวิกเตอร์ได้พูดถึงความแข็งแกร่งของชนาธิปสรงกระสินธ์เตะแล้วไม่ล้ม ก็ต้องยอมรับแหละ ไม่ใช่วิกเตอร์คนแรกที่พูดแบบนี้นะครับ ในปี สองพันสิบแปด เซนเตอร์แบ็ก ในเจลีกพูดกันเป็นแถวว่าเจชนาธิปนั้นเป็นนักเตะที่หยุดนะครับเขายากมากที่สุด เป็นนักเตะที่อันตรายมากนะครับ ในเรื่องของการ ส่งบอลหาช่องให้เพื่อนนะครับ รวมถึงการยิงประตูอีกด้วยนะครับ แน่นอนว่าในปี สองพันสิบแปด เป็นปีที่พีคมากๆของชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนั้นได้ถูกยกย่องเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมของทางเจลีกอีกด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าจากที่เราเห็นการถ่ายทอดสด ไฮไลท์ต่างๆ การที่หยุดเจชนาธิปได้ มีอยู่วิธีเดียวคือเตะรวบครับ เอายังไงก็ได้ให้ล้มนะครับ แล้วก็เข้าเพสทีเนี่ย สามถึงสี่ ตัว ขนาดนั้นก็ยังจะเอาไม่อยู่นะครับ แกก็กระโดดบอลไปง่ายๆ มาทางขวาแกออกทางซ้ายนะครับ มาข้างหน้าแกพลิกออกเฉยเลยทางด้านหลังนะครับ ไม่รู้จะเอาอยู่ยังไงเหมือนกันสำหรับชนาธิปสรงกระสินธ์ในปี สองพันสิบแปด ถือว่าเป็นนักเตะไทยที่ทำให้แฟนบอลภูมิใจมากๆ ที่น้องเองได้ไปประสบความสำเร็จในเจลีกนะครับ การที่วิกเตอร์ออกมาพูดแบบนี้ ก็ต้องยอมรับว่าเป็นการการันตี เขาเป็นนักเตะ รูปร่างใหญ่ มันทำให้ผมรู้สึกว่า เอ๊ะ เจไปเล่นในยุโรปได้นะ นะครับ ขนาดวิกเตอร์ยังการันตีว่ามีความแข็งแกร่งมากพอนะครับ เตะยังไงก็ไม่ล้มนะครับ ซึ่งญี่ปุ่นเองเอาไปวิเคราะห์เลยทีเดียวว่าทำไมนักเตะรายนี้ ถึงมีการทรงตัวที่ดีนะครับ เขาบอกว่าเจชนาธิป เป็นนักเตะรูปร่างเล็ก ศูนย์ถ่วงต่ำ นะครับ มันทำให้การทรงตัว balance ได้ดีกว่านักเตะที่มีรูปร่างสูงนะครับ การวิ่งของเขาการสัมผัสบอลรวมถึงจังหวะการที่จะไปกับบอลนั้น นักเตะรายนี้นะครับเหมือนใช้มือเล่น เขาบอกแบบนี้นะครับสำหรับเจลีกเองนะครับ คล่องแคล่วมากเพราะเจชนาธิปเล่นได้ทั้งสองเท้า นะครับ ความ balance สองเท้ามันก็เลยทำให้นะครับการทรงตัวของเจชนาธิปนั้นดีนะครับญี่ปุ่นถึงขั้นออกมาวิเคราะห์กันถึงขนาดนี้นะครับกับผลงานของชนาธิปสงกระสินนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่ทางวิกเตอร์เองได้ออกมาพูดถึงชนาธิปสงกระสินนะครับปัจจุบันนี้ก็เล่นอยู่กับทางสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโลนะครับทีมที่ มีแฟนบอลไทยติดตามมากที่สุดในเจลีกนะครับและ ดูเหมือนว่าล่าสุดนี้ สื่อของทางมาเลเซียก็หยิบยกชนาธิปไปพูดถึงด้วยในแง่ของความสำคัญภายในทีม เรตติ้งยังไม่ตกใช้คำนี้เลยกันเพราะยอดจองเสื้อนะครับเบอร์เสื้อของชนาธิปเราเนี่ยเบอร์สิบแปด ขายดีติดเป็นลำดับห้า ของทางสโมสร นะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะตัวหลักของทางสโมสรคอนซะในยุคปัจจุบันฟังแบบนี้แล้วผมเชื่อว่าแฟนบอลไทยหลายๆคนภูมิใจในตัวของน้องเจชนาธิปสงกระสินนะครับอ่าเรื่องราวต่างๆที่เห็นใน คอมเมนต์เนาะผมก็เข้าไปดูอยู่นะในเรื่องของแฟนบอลบางกลุ่มที่อาจจะไม่ได้ทราบเรื่องราวของน้องเจมากนักแต่ ไปพิมพ์บางครั้งเองก็ บางครั้งเองไม่ต้องไปสนใจนะครับก็ไปปล่อยข้ามมันไปก็ดีนะครับสำหรับน้องเจเนาะนะครับก็เป็นกำลังใจให้เสมอนะครับมาในประเด็นที่สองครับเป็นประเด็นที่ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างเลยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อนนะครับขอเกริ่นแบบนี้แหละไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างและใครที่เล่นเกมแล้วรู้สึกว่าควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่นั้นควรที่จะหยุดเล่นนะครับไม่ใช่เรื่องดีเลยทีเดียวนะครับนี่คือตัวอย่างที่ไม่ดีของนักเตะที่ติดมือถือ นะครับยกมาพูดคุยกันตรงนี้แหละเป็นวิทยาทานในกรณีนี้สำหรับดาวรุ่งของอินโดนีเซียนะครับเล่นเกมแพ้แฟนของตัวเอง บันดาลโทสะนะครับต่อยไปหกครั้งแฟนเนี่ยฟันหลุดนะครับ เล่นเอาแฟนเนี่ยอยู่ไม่ได้ก็ต้องไปแจ้งตำรวจนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าเนื้อหาข่าวให้ฟังในเรื่องนี้นะครับเขาบอกว่าครับดาวรุ่งอินโดนีเซียรายนี้นะครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เคยเป็นอดีตกัปตันทีมนะครับในชุดเยาวชนของสโมสรใหญ่อย่างเปอร์ซิปูล่าในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีนะครับได้ทำร้ายแฟนสาวซึ่งสาเหตุเกิดจากการเล่นเกมมือถือแล้วแพ้ แฟนสาวล้อเลียน นะครับ ทำให้ตัวเองนั้น ควบคุมตัวเองไม่อยู่นะครับหัวร้อนก็ต่อยแฟนสาวไปถึงหกครั้งทำให้ได้รับอาการบาดเจ็บสาหัสฟันหลุดครับจะต้องไปลำบากหมอให้ศัลยกรรมฟันให้ใหม่ตามรายงานของตำรวจได้บอกว่านะครับ แฟนสาวของตัวเองที่ล้อเลียนนะครับหลังจากที่ตัวเองนั้นเล่นเกมแพ้นะครับเป็นเกมมือถือไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันเนาะนะครับ เล่นด้วยความสนุกสนานนะครับแต่ว่าเขาแพ้นะครับแฟนก็บอกแบบนี้ขณะที่ผู้กระทำผิดกำลังที่จะถูกนำส่งตำรวจนะครับของเมโทรของจาการ์ตาเพื่อที่จะดำเนินคดีนะครับเจ้าหน้าที่เองก็สรุปเหตุการณ์ว่าทั้งนี้เองตำรวจขอสันนิษฐานถึงเหตุจูงใจที่เป็นประเด็นอาจจะทำให้ นักเตะรายนี้ไม่พอใจนะครับก็คือไม่ใช่เรื่องของการเล่นเกมแต่เป็นเรื่องของแฟนสาวรายนี้ โพสต์เซ็กซี่ลง WhatsApp ครับ <laughs> นะครับอยู่เสมออย่างนี้ด้วยนะครับเล่นเอา เรารุ่งรายนี้ไม่พอใจนะครับแฟนสาวก็อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับอายุมากกว่าเนาะนะครับก็ถือว่า นำเป็นวิทยาทานเป็นบทเรียนให้ฟังแหละนะครับว่าการเล่นเกมไม่ใช่เรื่องดียิ่งเป็นนักเตะอาชีพด้วยนะครับเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับอย่าเผลอไผลไปล้อเลียนกันนะครับเล่นกับแฟนก็เล่นดีๆนะครับอย่าไปต่อยแฟนฟันร่วงแบบนี้ไม่เอานะครับนี่เป็นเรื่องจริงนะครับไม่ใช่เรื่องล้อเล่นกันนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่หยิบยกนำมาบอกกล่าวกันนะผมอ่านไปผมก็อดขำไม่ได้แหละในเรื่องนี้เองนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่โตเลยทีเดียวเพราะว่านักเตะรายนี้นะครับเป็นถึงกัปตันทีมสโมสรใหญ่แล้วก็เคยพาทีมคว้าแชมป์มาด้วยนะครับในปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ได้รับการคาดหวังว่าจะเป็นกองหลังตัวหลักของทีมชาติอินโดนะครับในอนาคตแต่อย่างไรก็ตามปัจจุบันนี้นะครับก็ได้ถูกจับไปแล้วนะครับด้วยการแจ้งจับของแฟนสาวของตัวเองนะครับมันก็มีกรณีอยู่แหละนะครับเล่นเกมเฉยๆมันอาจจะไม่ได้มีการต่อยกันถึงขนาดนี้นะครับอาจจะไปเห็นรูปโพสต์เซ็กซี่แล้วหัวร้อนขึ้นมาก็เป็นได้นะครับอย่าหาทำเลยทีเดียวนะครับอย่าไปหาเหตุกันเด้อมันบ่ดีนะครับ ประเด็นสุดท้ายครับเป็นประเด็นของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับสื่อของเวียดนามนี่ออกมาพูดถึงในกรณีที่โค้ชต่างชาตินะครับเวลาไปทำงานอยู่ที่วีลีกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอยู่กันไม่ครบเทอมนะครับ ก็ได้พูดถึงโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองของเราด้วยนะครับกับโค้ชมาโน่โพกิ้งและโค้ชต่างชาติอีกหนึ่งราย ก็มีสถิติที่น่าสนใจที่สื่อรายนี้ออกมาวิเคราะห์นะครับสื่ออย่างซิงนิวนะส่วนใหญ่แล้วสื่อนี้เขาจะวิเคราะห์ดีแล้วก็ออกมา พูดถึงเรื่องราวต่างๆในมุมมองของเขาเนี่ยไม่ค่อยเอนตี้นะครับแล้วก็เป็นมุมบวกอยู่พอสมควรนะครับสื่อรายนี้บอกว่าตั้งแต่ สิบ ฤดูกาลที่ผ่านมาคือ สิบ ปีที่ผ่านมามีโค้ชต่างชาติไปทำงานในวีลีก ยี่สิบสาม คนนะครับ มีถึง สิบหก คนที่ไปไม่รอดนะครับในการไปทำงานที่วีลีกนะครับหนึ่งในนั้นเป็นโค้ชที่มีโปรไฟล์ดีมากนะครับเป็นโค้ชชาวญี่ปุ่น อย่าง โทชิยะนะครับ มายุระนะครับ ไปทำงานอยู่กับทางสโมสรโฮจิมินห์นะครับก็ไปไม่รอดนะครับเขาบอกว่านะครับโค้ชเกียรติศักดิ์เสนาเมือง ก็ถือว่าเป็นโค้ชคนหนึ่งที่ไม่ได้แปลกหน้าแปลกตาแต่อย่างใดเคยมาค้าแข้งและเป็นเฮดโค้ชกับทางสโมสรฮองอันเยราย อีกด้วยนะครับถ้าจะบอกว่าการพ่ายแพ้ในนัดแรก ก็ถือว่าเป็น ความล้มเหลวที่พูด ไม่ได้เต็มปากมากนักนะครับก็ได้อธิบายถึงโค้ชซิโก้ที่ทำทีมแพ้สโมสรไซง่อนในนัดแรกนะครับซึ่งเขาบอกว่าอาจจะเป็น ปัญหาในเรื่องของการเตรียมทีมทั้งโค้ชมาโน่โพกิ้งและโค้ชซิโก้นะครับที่ ทำทีมกันเนี่ยเพียงแค่สองสัปดาห์แต่เพียงเท่านั้นไม่ถึงหนึ่งเดือนนะครับในการเตรียมทีมของฮองอันยารายรวมถึงโฮจิมินห์สองโค้ชนี้ก็พ่ายแพ้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับและก็เหตุที่มันพ่ายแพ้นั้น ก็ไม่ได้มาจากเทคนิคของโค้ชมาจากข้อผิดพลาดของผู้เล่นเองนะครับและดูเหมือนว่า สโมสรของอันยรายก็ค่อนข้างที่จะสนับสนุนเป็นอย่างดีสำหรับโค้ชซิโก้ในการที่ให้มาพัฒนาและยกระดับสโมสรฮองอันยูไรให้สูงขึ้นนะครับเขาบอกว่าครับโค้ชทั้งสามคนนี้มีบุคลิกที่มีความแข็งแกร่งและได้รับการพิสูจน์ความสามารถ มาไม่น้อยนะครับคือจุดแข็งของพวกเขานะครับก็ยังมีข้อจำกัดในเรื่องของการทำงานในเวียดนามพวกเขาต้องการความเป็นมืออาชีพสำหรับนักเตะเองนะครับเขามองว่านักเตะของพวกเขายังไม่เป็นมืออาชีพมากพอนะครับบางคนก็ยังมาซ้อมสายบางคนก็อย่างที่เราเห็นแหละปัจจุบันนี้ก็ปวดหัวกันอยู่นะครับในเรื่องของ ความเป็นมืออาชีพของนักเตะเวียดนามเองเนาะนะครับ สำหรับรางวันรำนะสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ไปเจลีกเนี่ยทำตัวเองแท้ๆนะครับวันรำเองเนี่ยนะครับเขาบอกว่าตามทฤษฎีแล้วเนี่ยนะครับโค้ชทั้งสามคนนี้ จะต้องมาทำทีมในวีลีกอย่างน้อยๆถ้าอยากจะประสบความสำเร็จต้องสองปีนะครับพวกเขาเองนะครับตั้งเป้าหมายเพื่อที่จะเจาะจง ที่เป้าหมายเดียวคือการคว้าแชมป์ปัญหาคือความอดทนของผู้จัดการทีมฟุตบอลพวกเขาเองไม่แน่ใจว่าจะอยู่ถึงสองฤดูกาลหรือไม่นะครับเพราะว่านะครับวีลีกเองไม่ได้มีมาตรฐานสูงมากนักนะครับจะไม่เหมือนลีกที่พวกเขานั้นมีเครื่องไม้เครื่องมือครบครันเขาบอกแบบนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับมีโค้ชต่างชาติโปรไฟล์ดีอย่างมากมายเขาก็บอกแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสโมสรต่างๆเข้ามาคุมในสโมสรแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับเขาก็บอกว่าฮองอันยารายเองไม่เคย เป็นทีมที่มีความป้องกันดีเลยตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับแม้ว่าพวกเขาเองจะมีผู้เล่นหลายคนที่ติดทีมชาติชุดใหญ่ของเวียดนามก็ตามนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ที่ผ่านมานะครับเขาบอกว่าเป็นปัญหาใหญ่ของทางของอันยารายในเรื่องของเกมรับนะครับและที่สำคัญเองฟุตบอล เล่นเพื่อสนุกแต่เพียงเท่านั้นนะครับไม่ได้ พูดถึงในเรื่องของความดุดันหรือความเป็นมืออาชีพเลยนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ที่ผ่านมาจนมาอยู่ในมือของโค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองเขาก็จับตาว่าจะสามารถเปลี่ยนแปลงสโมสรนี้ได้หรือไม่สำหรับสโมสรของอันโยรายนะครับที่จะยกระดับคุณภาพของสโมสรขึ้นในมือของโค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองนะครับซึ่งเนื้อหาค่อนข้างเยอะนะครับผมก็สรุปคร่าวๆแต่ประมาณนี้นะครับซึ่งเขามองว่าการที่โค้ชซิโก้นั้นจะอยู่รอดได้จะต้องทำผลงานให้ดีอย่างต่อเนื่องและที่สำคัญเองข้อได้เปรียบของโค้ชซิโก้คือแฟนบอลยังสนับสนุนเอามากๆนะครับถึงแม้ว่าประเดิมนัดแรกจะแพ้ก็ตามนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับและที่สำคัญกดกริ่งแจ้งเตือนเอาไว้มันจะได้แจ้งเตือนตอนที่ผมอัพคลิปลงไปนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ